วันนี้คำถามที่ได้มาคือว่าทำไมพระเจ้าจึงไม่ทำลายลูซิเฟอร์ตั้งแต่อยู่บนสวรรค์เลย ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องทำความรู้จักกับพระเจ้าก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าคำถามนี้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระเจ้าโดยตรงเลยว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ทำลายลูซิเฟอร์ตั้งแต่ลูซิเฟอร์อยู่บนสวรรค์หรือว่าทำความบาปเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะสิ่งสำคัญที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับพระเจ้าก่อนก็คือว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือหลักฟิสิกส์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือหลักปฏิจจสมุปบาท พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลาและชาติภพฤทธานุภาพและความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นทรงอยู่เหนือการเป็นนิพพาน พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และเป็นผู้กำหนดหลักฟิสิกส์ในจักรวาลนี้ นั่นหมายความว่าทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้หลักฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวดวงจันทร์มันโคจรมันมีแรงดึงดูดโลกก็มีหลักฟิสิกส์ของโลกดวงจันทร์ก็มีหลักฟิสิกส์ของดวงจันทร์ถ้าเราไปดาวอังคารก็จะมีหลักฟิสิกส์ของดาวอังคารต่อให้เราจะอยู่อีกกาแล็กซี่หนึ่งหรือว่าจักรวาลหนึ่งหรือว่าอีก multiverse หนึ่งถ้าจะใช้ภาษาแบบว่ามาเวลหรือว่าจะอยู่อีกชาติภพอื่นๆ สิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันอยู่ภายใต้หลักฟิสิกส์หรือว่าหลักธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างไว้อยู่ดีแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงยิ่งใหญ่เหนือหลักฟิสิกส์ในขณะเดียวกันพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นนิพพานพระองค์ทรงอยู่เหนือการดับสูญพระองค์ทรงไม่มีที่เกิดและไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์อันนี้คือคุณภาพของพระเจ้าสิ่งที่สองที่เราควรจะรู้ก่อนก่อนที่จะตอบคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ทำลายลูซิเฟอร์ตอนที่ลูซิเฟอร์อยู่บนสวรรค์เลยก็คือลักษณะของพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าคือพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นความรัก โอเคนะเรารู้สองอย่างแล้วใช่ไหมครับอย่างแรกคือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลยอย่างที่สองก็คือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักทั้งสองสิ่งนี้จะเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นหลักศาสนศาสตร์ใหญ่ที่เราจะนำมาเหมือนกับตอบคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ทำลายลูซิเฟอร์ตอนที่ลูซิเฟอร์เนี่ยทำบาปอยู่บนสวรรค์ตั้งแต่แรกๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาถึงเหตุผลที่หนึ่งว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ทำลายลูซิเฟอร์ในตอนนั้นนะครับหนึ่งก็คือพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับลูซิเฟอร์เหมือนที่พระเจ้าทรงมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเราทุกๆคนพระเจ้าเป็นเหมือนกับพ่อของลูซิเฟอร์พระเจ้าสร้างลูซิเฟอร์มาด้วยความรักความเมตตาความเอ็นดูลูซิเฟอร์พระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูซิเฟอร์ออกมากเลยลองคิดดูนะครับสมมติว่าเราเป็นพ่อแม่แล้วลูกเราทำความผิดแล้วเราจะไปแบบว่าทำลายไปฆ่าลูกทันทีเลยเหรอมันก็คงไม่ใช่พระเจ้าแห่งความรักที่เราคุยกันไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นด้วยความรักนี้พระเจ้าอยากจะให้โอกาสลูซิเฟอร์แล้วก็ทูตสวรรค์หนึ่งในสามเนี่ยที่ทำความผิดความบาปต่อพระเจ้าไปเนี่ยได้กลับใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าลองคิดถึงจิตใจของคนที่เป็นพ่อดูสิครับว่าอยากจะทำลายลูกของตัวเองไหมล่ะครับคงไม่เช่นเดียวกันกับพระเจ้าครับพระเจ้าประทานโอกาสแล้วก็การเริ่มต้นใหม่กับลูซิเฟอร์และในตลอดกาลเวลาที่ผ่านมาลูซิเฟอร์ได้รับโอกาสจากพระเจ้าอย่างมากมายเลยจริงๆจึงไม่ได้ทำลายลูซิเฟอร์ทันทีอย่างที่สองครับคือว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระเจ้าไม่ได้แค่สร้างโลกเราพระองค์ทรงสร้างทูตสวรรค์และพระองค์ทรงครีเอทีฟมากๆเลยและด้วยความครีเอทีฟของพระองค์เนี่ยพระเจ้าได้สร้างสรรพสิ่งมากมายไม่ใช่แค่มนุษย์ไม่ใช่แค่ทูตสวรรค์แต่ยังมี สิ่งที่มีชีวิตสรรพสิ่งที่อยู่ที่ดวงดาวดวงอื่นๆหรือเราจะเรียกว่าเอเลี่ยนก็ได้นะเป็นลูกๆของพระเจ้าทั้งนั้นเลยพระเจ้าอยากจะให้ลูกๆของพระเจ้าทั่วจักรวาลทั่วกาแล็กซี่เนี่ยเห็นว่าการปกครองพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงปกครองด้วยความรักไม่ใช่แค่ว่าใครทำผิดปุ๊บฆ่าใครทำผิดทำลายทันทีแต่พระเจ้าอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าใครทำผิดแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสได้แก้ตัวได้พระองค์ทรงอยากให้ทั้งจักรวาลเห็นว่าพระเจ้าไม่ใช่เผด็จการแต่การปกครองพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงปกครองด้วยความรักความเข้าใจพระองค์ถึงไม่ได้ทำลายลูซิเฟอร์โดยทันทีเพราะพระองค์อยากจะให้เวลาเนี่ยได้พิสูจน์ว่าการปกครองพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงปกครองด้วยความรักจริงๆและมันคือตัวตนของพระเจ้าและอย่างที่สามนะครับคือพระองค์ทรงเอาอยู่พระองค์ทรงสามารถจัดการกับสิ่งยุ่งเหยิงต่างๆเหล่านี้ได้อย่าลืมนะครับว่าความบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่สำหรับมนุษย์เป็นสิ่งที่ใหญ่สำหรับสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่ความบาปไม่ได้เป็นสิ่งที่ใหญ่สำหรับพระเจ้าพระเจ้าจัดการได้พระองค์เอาอยู่ด้วยความยิ่งใหญ่สเกลระดับความเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างเราเนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นในตอนต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความยุ่งเหยิงอะไรในจักรวาลนี้พระองค์ทรงเอาอยู่พระองค์จึงปล่อยให้ลูซิเฟอร์เนี่ยได้ทำตามใจของมันเองเพราะพระเจ้าได้สร้างลูซิเฟอร์แล้วก็เราทุกๆคนให้มีพลังแห่งการเลือก ใช่ไหมฮะพลังแห่งการเลือกนี่ก็เป็นหนึ่งใน character ของความรักถ้าเรารักใครเราก็ต้องยอมให้เขาเลือกเช่นเดียวกันครับพระเจ้าเนี่ยยอมให้ลูซิเฟอร์เลือกในทางของเขาและพระองค์ทรงปล่อยให้ลูซิเฟอร์เนี่ยทำตามใจของตัวเองเพื่อที่กาลเวลาจะได้พิสูจน์ให้สรรพสิ่งทั้งจักรวาลเนี่ยได้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักจริงๆส่วนลูซิเฟอร์เนี่ยเป็นคนที่หักหลังพระเจ้าและทำให้พระเจ้าเจ็บปวดและเป็นคนที่นำประสบการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาสู่จักรวาลนี้เพราะว่าพระเจ้าอยากให้สรรพสิ่งทั้งจักรวาลที่พระองค์ทรงสร้างมาด้วยความรักเนี่ยได้เห็นว่าความบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่ร้ายแรงนะพระเจ้าเลยปล่อยให้ความบาปเนี่ยมันดำเนินไปเรื่อยๆไม่ใช่เพื่อที่พระเจ้าจะได้พิสูจน์อะไรแต่มนุษย์อย่างเราหรือว่าสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้กาลเวลาเนี่ยต้องการเวลาที่จะพิสูจน์ว่าพระเจ้าเนี่ยดีจริงและเต็มไปด้วยความรักจริงๆพระเจ้าจึงปล่อยให้สิ่งนี้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพื่อสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยจะได้รู้แล้วก็เห็นอย่างชัดเจนในความรักของพระเจ้าครับทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้คิดตามผมลึกลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ฆ่าลูซิเฟอร์ทันทีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ด้วยใจที่กว้างขวางและความรักที่ไร้ขอบเขตมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่เขาอ้างมาจากพระคัมภีร์ที่บอกว่ามีการต่อสู้บนสวรรค์พระเจ้าต่อสู้ลูซิเฟอร์สุดท้ายลูซิเฟอร์แพ้แล้วก็ต้องถูกเตะออกนอกสวรรค์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ้ยการที่พระเจ้าต้องต่อสู้กับลูซิเฟอร์เพราะว่าตอนที่พระเจ้าสร้างลูซิเฟอร์มาใหม่ๆเนี่ยพระเจ้าประทานกำลังให้กับลูซิเฟอร์เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังของพระเจ้าที่มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอ้างอิงพระคัมภีร์ที่ใช้คำว่าต่อสู้เวลามีการต่อสู้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการต่อสู้ต้องใช้ทรัพยากรในการต่อสู้เพราะฉะนั้นเหมือนกับลูซิเฟอร์ก็มีพลังในการต่อกรกับพระเจ้าบ้างเพราะว่ามันมีอำนาจของพระเจ้าตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้ามีมากกว่ามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าก็เลยต้องใช้เวลาต่อสู้บดขยี้หรือว่าทำการสงครามกับลูซิเฟอร์ด้วยพลังอำนาจที่พระเจ้ามีมากกว่าลูซิเฟอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้พระเจ้าเนี่ยสามารถเอาชนะลูซิเฟอร์ได้ในที่สุดแต่ทฤษฎีนี้มันจำกัดความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์พระเจ้าที่มีสเกลความยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลที่อยู่เหนือจักรวาลและนี่ไม่ใช่คุณลักษณะแท้ของพระเจ้าที่เรานมัสการคำถามที่ตามมาก็คือแล้วทำไมพระคัมภีร์ถึงบันทึกว่ามีการต่อสู้บนสวรรค์ล่ะสำหรับผมเองแล้วเนี่ยพระเจ้ายอมให้มีการต่อสู้เกิดขึ้น เพื่อที่จะได้ซื้อเวลาให้กับลูซิเฟอร์ในการที่เขาจะได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆที่เขาทำหรือว่าเป็นปรปักษ์ต่อพระเจ้า พระเจ้าเหมือนกับอยากให้ลูซิเฟอร์คิดทบทวนว่าเฮ้ยเราเป็นพ่อของเจ้านะเราสร้างเจ้าขึ้นมาเราไม่ได้มีไอเดียที่อยากจะทำลายเจ้าเลยเจ้าเองต่างหากที่มีความคิดอิจฉาอยากจะยกตัวเองขึ้นเทียมเราเฮ้ยลูซิเฟอร์เจ้าลองคิดดูดีๆผมเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้เวลากับลูซิเฟอร์ในการที่เขาจะได้ทบทวนตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับลูซิเฟอร์เลยด้วยซ้ำแต่ด้วยลักษณะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของพระเจ้าคือด้วยจิตใจที่กว้างขวางดังมหาสมุทรผู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงเนี่ยนะครับคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ด้วยจิตใจเราถึงยกย่องให้เขาว่าเขาคือผู้ที่ยิ่งใหญ่หลายๆคนเป็นคนที่เก่งมีทรัพยากรมากมายเป็นคนรวยเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีพื้นที่ครอบครองมีอิทธิพลมากมายแต่ว่าเราไม่ได้ยกย่องว่าเขาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดกันทางกายภาพแต่ถูกวัดด้วยจิตใจที่กว้างขวางการที่เราให้โอกาสซึ่งกันและกันคนเรายิ่งใหญ่ด้วยปริมาณของความรักความเมตตาที่ถูกให้ออกไปและการให้โอกาสผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่ทำไม่ดีต่อเราคนที่หักหลังเราคนที่ทำให้เราเจ็บปวดคือหนึ่งในลักษณะของความยิ่งใหญ่ความใจกว้างและความยิ่งใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมาจากความรักและพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าถึงยิ่งใหญ่ในสเกลที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้และอยู่ในคลาสของพระองค์เองพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไม่เพียงเพราะพระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลาไม่เพียงเพราะพระองค์ทรงอยู่เหนือขอบเขตและกฎเกณฑ์ของนิพพานหรือหลักปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นแต่สิ่งที่ทำให้พระองค์ยิ่งใหญ่คือจิตใจที่กว้างขวางและยิ่งใหญ่ที่ปรารถนาที่จะเห็นผู้ที่หลงผิดได้กลับตัวกลับใจเข้ามานมัสการและมอบความรักคืนให้กับพระองค์ด้วยพลังแห่งเสรีภาพที่พระองค์ทรงมอบให้กับเขาจากใจจริงและด้วยความยิ่งใหญ่อันนี้ของพระเจ้าเนี่ยจึงทำให้กฎแห่งกรรมหรือหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันเล็กลงไปเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยไม่มีจริงนะครับผมเชื่อว่าการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ว่าผมอยากจะนำเสนออีกมุมมองหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองในสเกลระดับความเป็นนิรันดร์สเกลของพระเจ้านะครับสเกลความยิ่งใหญ่ระดับพระเจ้าเนี่ยคือพระเจ้าทรงมีความสามารถในการที่จะลบล้างความผิดความบาปหรือกฎแห่งกรรมต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์หรือแม้แต่ลูซิเฟอร์เองนั่นหมายความว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีอำนาจที่จะขีดฆ่าและทำให้กฎแห่งกรรมต่างๆเนี่ยเป็นโมฆะได้และด้วยจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยนะครับพระองค์ทรงปรารถนาจะเห็นลูซิเฟอร์เนี่ยได้กลับตัวกลับใจถ้าหากลูซิเฟอร์กลับตัวกลับใจสิ่งต่างๆที่เขาทำเนี่ยจะถือว่าเป็นโมฆะทันทีพระเจ้าเองพร้อมที่ให้อภัยเขาทุกอย่างจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เซตศูนย์ทันทีเพราะว่าการให้อภัยและการกลับมาคืนดีเนี่ยเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดเสมอนั่นจึงเป็นหนึ่งในเหตุผลใหญ่ที่พระเจ้าไม่ได้ทำลายลูซิเฟอร์ทันทีเพราะว่าพระเจ้าทรงมีความสัมพันธ์พิเศษกับลูซิเฟอร์มีความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวกับลูซิเฟอร์พระองค์ทรงอยากจะคืนดีและให้โอกาสลูซิเฟอร์อีกครั้งหนึ่งจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงไม่ทำลายลูซิเฟอร์และหนึ่งในสามของทูตสวรรค์ที่ติดตามเขาอย่างไรก็ตามนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านทราบไว้นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้สร้างลูซิเฟอร์แต่พระเจ้าไม่ได้สร้างซาตานลูซิเฟอร์ด้วยจิตใจที่หยิ่งผยองและอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้าได้สร้างซาตานขึ้นมาในตัวของเขาและสุดท้ายเนี่ยจากลูซิเฟอร์ที่พระเจ้าทรงสร้างอย่างสวยงามทรงสร้างอย่างพิถีพิถันได้กลายมาเป็น ซาตาน เพราะว่าความหยิ่งผยองในใจและในตัวของเขา หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจพระเจ้าอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ สวัสดีครับ